สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการองค์เทพเสริมดวงค่ะ
วันนี้ท่านอาจารย์โอ้กับผมก็จะมาทำ เกี่ยวกับองค์เทพเสริมดวง ร้านเราเนี่ยผมบอกตรงนะ <coughs> มีคนมาถามอาจารย์โอ้หลายคนแล้วว่ามีปางครอบครัวไหมนะในการที่จะบูชาครั้งนี้ถามว่าปางครอบครัวดีอย่างไร ผมบอกเลยว่าปางครอบครัวดีอย่างแน่นอนถามว่าทำไมดีอย่างแน่นอนเพราะว่าปางครอบครัวเนี่ยมีทั้งองค์พระพิฆเนศอยู่ตรงกลางนะในภาคนี้และมีองค์พระศิวะและมีพระแม่อุมาเทวีนะเอาละ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงสามมหาเทพองค์นี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าสามมหาเทพองค์นี้ ท่านเนี่ยเสริมดวงเกี่ยวกับการค้าขาย นะความสำเร็จ นะผมเชื่ออย่างหนึ่งพรที่เกี่ยวกับที่ดินน่ะองค์พระศิวะนี่เก่งมากในส่วนตัวนะจากที่เคยสัมผัสมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม นะโม อิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายังปัทวีคงคาอิสรามิสิวะเทวันจามหาเทวัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิ
ประสิทธิเม
มหาราโพ โทติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โอมสีคเนสายนามหา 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 ก็มีคนมาถามเราประจำว่าอยากจะได้ ถามอาจารย์ว่าจะบูชาองค์ไหนนะถึงจะเจริญรุ่งเรือง ก็มีองค์พระพิฆเนศพ่อศิวะแม่อุมาปางนี้เรียกว่าปางครอบครัวนะปางนี้เป็นความปางที่อุดมสมบูรณ์ถามว่าอุดมสมบูรณ์ยังไงอย่างองค์พระพิฆเนศเนี่ยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จองค์พระศิวะนี่ถือว่าเป็นผู้ให้พร108ประการเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างส่วนองค์พระแม่ศรีมหาอุมานี่ถือว่าเป็นพระมารดาแห่งจักรวาลในการเสริมดวงเสริมราศีหลายๆคนชอบถามพวกเราถามว่า มีอะไรบ้างอาจารย์ที่จะเสริมดวงอาจารย์ก็เลยมาแนะนำว่าให้บูชาปางนี้ถึงจะดีกับเราถามว่าดียังไง ดีตรงที่ว่าปางเนี่ย ท่านมีเมตตาและท่านอยู่เป็นปางครอบครัวถ้าใครที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวถ้าได้บูชาแล้วจะดีกับตัวเองเลยโดยตรงนะ เวลาบูชาเนี่ยเราก็ต้องสวดมนต์และนึกถึงท่าน โอ
โอ้
นะก็สวดอย่างเงี้ยท่านอาจารย์โอสวดสิ
โอ้
นะ เนี่ยแหละครับนะ นี่เนี่ยนะ นะ ก็ถามว่า บูชาท่านเนี่ยเราจุดธูปนะด้วยกำยานนะธูป16ดอกแล้วเวลาเราขอความสำเร็จเนี่ยเราก็บอกท่านว่าถ้าสำเร็จแล้วเราจะให้อะไรท่านในที่นี้ก็คือให้ผลไม้9อย่างนะให้ผลไม้5อย่างความสำเร็จเนี่ยอยู่ใกล้ไม่ไกล
ส่วนใหญ่ถามเขาเรียกอะไรบนเรื่องอะไรถึงจะสมหวังคะ
ก็ได้ทุกเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นขอความเจริญหน้าที่ในการงาน
ความรัก
ขอความสำเร็จ
ได้แต่งงานได้ไหม
ก็น่าจะได้ด้วยเพราะว่าปางนี้เป็นปางที่มีครอบครัวมีพ่อแม่ลูกพร้อมกันทีเดียว ในที่นี้ก็คือว่า
แต่ณจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งของเขาด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าเรามีบุญวาสนาที่จะได้แต่งงานกับใคร เทพท่านก็จะช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าเอาแบบว่า คือ อย่างสมมุติอะเขาเป็นสาวไทยเนี่ยแหละ เขาชอบ อ่า เขาเรียกอะไรอย่างชอบดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วไปขอท่านเนี่ย ว่าให้ขอให้ได้แต่งงานกับดาราฮอลลีวูดคนนั้นอะทั้งที่ก็ไม่รู้จักกันเลยส่วนตัวแล้วแบบขอให้แต่งกันอะอันนี้ก็ไม่มันอันนี้มันเกินไปอันนี้มันเกินไปเอาแบบว่าที่แบบว่าพอที่จะเป็นไปได้เหมือนกับว่าอาจจะแบบคบกันอยู่หรือว่าดูกันมานานละแล้วก็แบบ มีความต้องการที่จะ บนท่านเพื่อที่จะขอก็ได้ขอแล้วก็ไหว้เลยอยาก อันนี้อยากแต่งงานกับคนนี้นะคะขอให้ได้สมหวังกับคนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ให้เครื่องไหว้อะไรบ้างคะที่ท่านโปรด
ก็ลาดูโมทกะให้องค์ศรีมหาคเนศเสด็จพ่อศรีมหาคเนศแล้วก็ให้องค์พระศิวะเนี่ยเราเอาเครื่องไหว้เนี่ยเป็นผลไม้ส่วนใหญ่นะผลไม้9อย่าง5อย่างแล้วแต่จะบนเอาเมื่อบนเสร็จแล้วเนี่ยไหว้ในปางเนี่ยนะ เวลาท่านเนี่ยจุดธูปเนี่ยต้องจุด16ดอกเพราะว่าทำไมต้องจุด16ดอกเพราะว่ารวมทั้ง3องค์คือรวม3มหาเทพไว้ในหนึ่งเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นปางที่ยิ่งใหญ่ปางหนึ่งนะ
อืม
ภาคนี้ปางนี้ถือว่าใครเนี่ยที่ได้ สมบูรณ์มากก็คือครบถ้วนแทบจะครบถ้วนทั้งหมดเลยในสรีรวิทยาแห่งเขาไกรลาสนะ มีพระแม่อุมาเทวีมีพ่อศิวะและมีองค์ศรีมหาคเนศนะถามว่าการบูชาท่านเนี่ยหลายๆคนชอบถามผมว่าอาจารย์ของดีเนี่ยมันเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าปางเนี่ยเป็นปางที่สมบูรณ์แล้วก็ขออะไรเนี่ยแทบจะประมาณสัก 85% 85% เนี่ยจะสำเร็จเกือบหมดเลยเกือบหมด แต่ว่าอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งเวลาบนอ่ะบนได้แล้วอ่ะกรุณาแก้
ทางที่ดีจดเอาไว้นะคะว่าบนอะไรบ้าง
อืม
แต่ก็อย่าเอาที่มันยากมากนะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าอุ้ย ท่านว่าถ้าเกิดว่าอันนี้โอ้เคยได้ยินมานะเหมือนแบบท่านได้ชอบให้บนแปลกๆบนยากๆอะไรเงี้ย
อืมอืม เออเออเออ
เราก็แบบว่าจะได้เหมือนมีแรงดึงดูดว่าจะทำให้จะช่วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบพวก
อ่า
บอกว่าเดี๋ยวจะแก้ผ้าวิ่งรอบ
อย่าทำอย่าทำ
อะไรอย่างนั้นเนี่ยอะไรอย่างนั้นน่ะหรือว่า
อย่าหาทำ
เป็นผู้หญิงผมยาวเลยนะแล้วแบบว่า บนไว้ว่าจะโกนหัวอะไรเงี้ยเออ
เอออย่าหาทำอย่าหาทำนะเอาละนะ สำหรับใครที่ต้องการเช่าบูชาก็ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15
ค่ะ
และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆนะคะ เทวรูปเทพพรหมเทวดา ติดต่อได้ในข้อความหรือแอด ID ไลน์นะคะ โอสิริ15หรือ AJTOP16 ค่ะ
ตามนี้ครับไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ